สำหรับในส่วนของช่วงแรกนะครับก็คงไม่ได้นำเสนอมาอยู่ช่วงหนึ่ง นั่นก็คือเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศผมคงไม่ได้เป็นนำรายละเอียดในเชิง ข้อมูลนะครับแต่ว่าเรามองในภาพรวมว่าณเวลานี้ ถ้าเราจะพูดถึงไม้ผลในภาคตะวันออกเรา ถามว่าเป็นช่วงเหมาะสมต่อการออกดอกหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการออกดอกของไม้ผลในรุ่นที่2ถามว่าด้วยเหตุผลอะไร พี่น้องเกษตรกรครับ ส่วนที่ผ่านมาเนี่ย ใบยังไม่พร้อมอันนี้คือเหตุผลสำคัญ สาเหตุที่ใบไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ เอากันว่าในภาษาใบท่านลองย้อนกลับไปฟังในช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่าชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี แล้วเราก็จะเห็นว่าภาษาใบบอกให้เรารู้ได้หลายอย่าง คือใบยังไม่ทันแก่จัดใบยังไม่ตั้งใบยังไม่ชี้ตรงเราก็ไปอดน้ำ พออดน้ำก็มีผลกระทบเพราะว่าเราต้องการอะไรเราต้องการให้ออกดอกเพราะอะไรเพราะเรามีความจำว่าถึงเวลาตรงนี้มันต้องออกดอก แต่นั่นคือความจำ แต่สิ่งที่เราตัดสินใจผิดก็คือฤดูกาลเวลานี้มันเลื่อนครับเลื่อนออกมาเป็น1เดือนจากเดือนตุลามาเป็นพฤศจิกาจากเดือนพฤศจิกามาเป็นธันวาและจากที่เคยออกดอกเดือนธันวาก็จะมาเป็นเดือนมกราคม ผมดูจากภาษาใบ ใบดำยอดตั้งชี้ตรงจะมีใบอ่อนบ้างไม่มีบ้างก็ไม่ได้เป็นประเด็นมากนักเพราะได้อธิบายเรื่องนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของเวลานี้หลายท่านที่ไม่เห็นดอกท่านที่ยังไม่ออกดอกดอกยังไม่พอโดยเฉพาะทุเรียนนะครับท่านก็เริ่มที่จะสบายใจขึ้นใช่ไหมครับ ถูกต้องเพราะว่าเราลงทุนมาตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นในส่วนของณเวลานี้เนี่ย จึงเป็นช่วงที่เราอาจจะใช้ปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกหรือชักนำให้ออกดอก มี โลกแห่งสื่อโซเชียลนะครับก็ได้มีความเห็นในทางบวก ก็มีลบก็เยอะ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นสาระที่พี่น้องเกษตรกรจะเอามาเป็นส่วน ตัดสินใจนะครับแต่เป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นผมนำเรียนว่าถึงณเวลานี้ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอกจะเป็นกลุ่มสารพลังงาน amino acid จะเป็นในกลุ่มของสารกระตุ้นตาดอกจะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน มีในส่วนของอะโทนิกมีในส่วนของปัจจัยต่างๆเราใช้ได้แล้วก็จะได้ผล แต่ทางนี้ภายใต้เงื่อนไขเราจะต้องให้น้ำก่อน หลายท่านได้โทรศัพท์แจ้งเข้ามาแล้วนะครับว่าเริ่มเห็นตาดอกแล้ว ก็ต้องนำเรียนว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติซึ่งมันย้อนวงจรกลับไปในรอบ10ปี หลายท่านที่ติดตามรายการก็ยังมีกำลังใจ และก็มี ความรู้ความเข้าใจ ส่วนท่านที่ใจร้อนก็จะกลายเป็นความเครียดเป็นความกังวล เพราะฉะนั้นในส่วนของณเวลานี้นะครับ ทุเรียนที่แตกใบอ่อนเล็กน้อยก็เริ่มออกดอก ทุเรียนที่เป็นใบแก่ก็ยังคงออกดอกได้ต่อเนื่องตลอดเดือนมกราคมนี้ สรุปอย่างนี้เลย ทั้งในด้านของทุเรียนมังคุดแล้วก็ในส่วนของ มีประเด็นเดียวครับถ้าไม่พลาดแตกใบอ่อนไปซะก่อน แล้วการแตกใบอ่อนนั้นจะต้องเกิน 50% ของทรงพุ่ม ดังนั้นในแนวทางที่ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับว่าถ้ากรณีเช่นนี้เราก็จะมีการใช้ปัจจัยเข้าไปเสริม ก็คือตัวฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซนเป็นทวาย 25% ก็จะใช้ที่ประมาณ 300 ซีซี ถ้าบวกกับปัจจัยชุดสะสม แต่ถ้าเป็นทวายชนิด 15% เราก็ใช้ประมาณ 500 ซีซีนะครับต่อน้ำ2ลิตรร่วมกับปัจจัยชุดสะสมพ่นไปที่ทุกตำแหน่งที่เป็นใบอ่อน เราก็จะประสบความสำเร็จ มีประเด็นคำถามเรื่องนี้ครับ แล้วถ้าผมไม่ใส่ล่ะ ไม่ใส่ก็ มีความเสี่ยง ผมก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่า คือความเสี่ยงมาจากอะไรมาจากความชื้นสัมผัสคือลมทะเลปีนี้เป็นเรื่องแปลกครับ ลมทะเลเข้ามาแรงมากทีเดียว อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามีความชื้นแมงเม่าเนี่ยมาบินตอมไฟ แสดงว่าฝนใกล้จะตก ความชื้นสูงมาก เพราะฉะนั้นย้ำว่า ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าท่านคิดว่ามันมีผลกระทบต่อรายได้ เรามีความจำเป็นต้องใช้นะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำที่ผมให้เป็นข้อมูลเพื่อท่านนำไปสู่การประกอบการตัดสินใจ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในส่วนของพืชเศรษฐกิจของเราก็ไม่ลืมนะครับ ในเรื่องของเงาะ ประเด็นของเงาะนั้นณเวลานี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงระยะเวลาของเขาก็คือเป็นระยะเวลา ของการออกดอก การออกดอกของเงาะนั้นมันมีองค์ประกอบหลายด้านนะครับ โดยเฉพาะส่วนสำคัญก็คือคุณภาพของใบ อายุของใบ และที่สำคัญมากก็คือสภาพสิ่งแวดล้อม คือเราสรุปเป็นประเด็นเลยครับว่าณเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่เงาะ ออกดอก อันเนื่องมาจาก ความสมบูรณ์ของใบเขาแตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน บางท่านอาจจะใช้ระบบบังคับบ้างหรือมีการจัดการบ้าง ผ่านเดือนธันวาคม เราก็เริ่มเห็นการฟอร์มตาดอก เห็นฟอร์มดอกออกมา ลักษณะของดอกก็จะมีลักษณะอวบเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ ทีนี้ประเด็นในเรื่องของการจัดการณเวลานี้ เราทราบครับว่าทางเงาะออกดอกในเดือนมกราคมก็จะเก็บเกี่ยวในเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นรุ่นธรรมชาติของภาคตะวันออกเราอยู่แล้วคือเงาะธรรมชาติรุ่นที่1เดือนเมษารุ่นที่2พฤษภารุ่นที่3มิถุนารุ่นที่4ยังมีกรกฎาอีกสมัยก่อนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเงาะล่าเงาะรุ่นหลังก็จะหมดไปเพราะว่าทุเรียนนั้น โค่นเงาะปลูกทุเรียนกันเยอะมากทีเดียว ประเด็นในส่วนของวันนี้คงเรื่องของการเพิ่มปริมาณดอกของเงาะซึ่งการเพิ่มปริมาณดอกของเงาะนั้นจะมีกระบวนการจัดการอยู่2ส่วนส่วนที่1หลักสำคัญครับน้ำเป็นปัจจัยหลักที่จะกระทุ้งให้ตาเคลื่อน เช่นเดียวกับมังคุดทุกประการ เพราะเงาะกับมังคุดเป็นพืชระบบรากลึกให้มากเว้นห่าง นั่นคือส่วนที่1ส่วนที่2ครับการพ่นปัจจัยเพื่อสนับสนุนให้ยอดที่เคลื่อนออกมาเป็นตาดอก ผมก็จะนำเสนอใน2ประเด็นในเรื่องของการจัดการครับเรื่องแรก สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือเรื่องของการจัดการน้ำ เงาะเป็นพืชที่มีระบบรากลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำในปริมาณที่มาก เพื่อให้น้ำในปริมาณมากนั้นซึมลึกลงไปด้านล่าง แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือการเว้นวรรคหรือเว้นห่าง เหมือนกับกรณีของคำแนะนำเช่นเดียวกับมังคุดให้มากแล้วเว้นห่าง เพื่อที่จะให้น้ำนั้นเข้าไปสู่ระบบในการกระตุ้นหรือการส่งเสริมให้ยอดนั้นเคลื่อนตัวออกมา หลังจากนั้นเมื่อหลังจากการให้น้ำเราก็จะใช้ปัจจัยเข้าไปสู่กระบวนการส่งเสริมหรือการชักนำให้ออกดอก ประกอบไปด้วยส่วนในด้านของการพ่นทางใบ หลังจากที่เรามีการให้น้ำแล้วปุ๋ยทางใบจะเป็นปัจจัยหลักผมก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมครับว่าเงาะเป็นพืชที่ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยทางใบได้ดี การพ่นทางใบนั้นเราก็จะมีสูตรสำเร็จอยู่แล้วสำหรับการส่งเสริมการออกดอกอย่างเช่นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคนูเทคซูเปอร์เคสูตร73 34หรือ6 12 36ซึ่งมีองค์ประกอบของธาตุสังกะสี นี่คือตัวปุ๋ยทางใบที่เป็นปุ๋ยหลัก ในส่วนของ กรณีความแตกต่างนั้นอาจจะมีในลักษณะของสาระเมื่อเดือนพฤศจิกายนอันนั้นเราก็จะไม่พูดถึงแต่ว่าเราก็จะสรุปให้เห็นว่าถ้ากรณีในที่มีโอกาสยอดเคลื่อนเราก็จะใช้สูตร ให้ยอดนั้นชะงักก็คือ10 52 17นะครับอันนี้เป็นสูตรที่จะทำให้ยอดนั้น ชะลอตัวเนื้อเยื่อแก่เร็วแล้วก็มีส่วนที่จะทำให้ เกิดการส่งเสริมการชะงักและก็ออกดอกได้ ตัวปัจจัยต่อมาที่เป็นปัจจัยสำคัญ นั่นก็คือแคลเซียมโบรอน เราใช้แคลเซียมโบรอนนะครับเป็นตัวที่จะให้ลดต้นทุนได้ คือถ้าท่านมีแคลเซียมเดียวท่านมีโบรอนเดียว ท่านก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ในอัตราต่ำ คำว่าอัตราต่ำก็อย่างเช่นแคลเซียม200 ซีซีนะครับโบรอน100 ซีซีก็จะนำมาผสมแล้วใช้ให้หมดไม่ใช่เอามาผสมทิ้งไว้นะครับ ในระหว่างที่เราผสมถังต่อถังเราก็ผสมได้ก็สรุปคือตัวแคลเซียมโบรอนที่เป็นปัจจัยหลัก ตัวต่อมาเป็นพลังงานในรูปของ amino acid บางครั้งหรือเราอาจจะเลือกอย่างเช่นเทรนเนอร์ก็จะเป็น amino acid ส่วนหนึ่งที่เป็นสารผสมเสร็จมีองค์ประกอบของปัจจัยหลายชนิดอยู่ในนั้น หรือเราจะเลือกเซเนกอน 2,000 เป็นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรือเราจะเลือก ตัว TK Booster ของทีมเกษตรซึ่งยังมีรายการพิเศษอยู่ในวันนี้หรือจะเป็น ในส่วนของตัว Speed Boom องค์ประกอบที่เราควรจะทำความเข้าใจคือมีสารสกัดจากสาหร่ายและพลังงานในรูปของกรดอะมิโนที่เขาผสมมาแล้วเสร็จ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็มีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาครับถัดมาก็จะเป็นตัวที่จะไป ลดภาวะความเครียดกระตุ้นการสร้างเซลล์ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวออกดอกและในสภาวะที่อาจจะหนาวอาจจะร้อนอาจจะ ไม่เหมาะสม อะโทนิกก็จะใช้ที่อัตรา100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร นี่เป็นปัจจัยหลักๆนะครับที่เราจะนำมาใช้ในการส่งเสริมการออกดอกของเงาะ ในเดือนธันวาคม ส่วนสารประกอบอื่นๆก็อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะเลือกจะเป็นสารกำจัดแมลงสารป้องกันกำจัดเชื้อราซึ่งเราก็สามารถเลือกพื้นฐานได้ครับอย่างเช่นตัวเบลคุดของ UPL หรือในกลุ่มของแคปแทนหรือจะเป็นแคปแทนบวกคาเบนดาซิมถ้ามีหมอกมีน้ำค้างลงมามากคือสูตรเนี่ยจะเหมาะกับเงาะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเคยพบว่ากรณีของช่อดอกเงาะพอออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีเชื้อราชนิดหนึ่งเรียกว่าโรคช่อดอกแห้ง ซึ่งเกิดจากเชื้อราคาโดสปอเรียม พื้นฐานก็เป็นในเรื่องของแคปแทนบวกคาเบนดาซิมเราก็ใช้ร่วมได้พ่นไปในกลุ่มของทางใบและยอดเพื่อที่จะส่งเสริมการออกดอก การที่เราจะใช้ปัจจัยไปช่วยให้เกิดการเคลื่อนตัวของตาดอกที่ดีขึ้น เราก็จะต้องใช้ หลังจากที่มีการให้น้ำเช่นเดียวกับทุเรียนเช่นเดียวกับมังคุด หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตาดอกเคลื่อนออกมา อาจจะเกิดปัญหา ในช่วงของสภาวะอากาศแปรปรวน คืออาจจะมีลักษณะของปนดอกปนอะไรก็ตามครับเรื่องนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่า จะไปทำลายยอดไม่ใช่เป็นแนวทางที่ถูกต้องกับในส่วนของเงาะหลายท่านอาจจะเอาในสูตรของลำไยอะไรก็ตามครับประเด็นตรงนี้เนี่ย ถามว่าพอทำได้ไหมก็พอทำได้ครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ในเรื่องของสารตัวอื่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มผู้ที่ดูแลในเรื่องของเงาะ นั่นก็คือเรื่องของการใช้ตัว กำมะถัน กรณีที่ตาดอกออกมาแล้วและปนใบอ่อนเราจะต้องมีการจัดการร่วมกัน3ส่วนก็คือ ประการแรก เราจะต้องควบคุมปริมาณน้ำให้น้อยลง ประการที่2เราก็จะใช้ตัวกำมะถันนะครับกำมะถันในอัตราสูงก็คือประมาณครึ่งกิโลกรัม ต่อน้ำ200 ลิตรเป็นตัวเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปผสมกับอะไร แล้วก็ทำการพ่นไปที่ กลุ่มดอกที่ มีใบอ่อนปน หลังจากนั้นเราก็จะอดน้ำไปสัก 2-3 วัน และเราก็จะทำการให้น้ำเมื่อเราทำการให้น้ำเข้าไปใบอ่อนที่ออกมาก็จะม้วนงอ การม้วนงอเหล่านั้นก็จะหลุดร่วงไป มีคำถามครับว่าเอาแล้วในส่วนของกำมะถันขนาดนี้เนี่ย มันไม่มีผลต่อตาหรือไข่ของดอกเงาะเหรอก็ตอบได้ครับว่าจากการทำงานของเราที่ผ่านมาไม่มีเพราะว่า ในส่วนของตัวไข่ ตาดอกของเงาะนั้นเขาจะมีขนละอองขนาดเล็ก นะครับในการป้องกันตนเอง ดังนั้น เวลาที่เราจะทำการใช้กำมะถัน บางครั้งเราอาจจะใช้แค่300 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรร่วมกับสารกำจัดแมลงก็ได้ นะครับอย่างเช่นตัวคาร์บาริลหรือเซฟวิน85ที่เราใช้กันรู้จักกันดี เมื่อเราทำการพ่นเวลาที่เราพ่นนั้นเราอาจจะเลือกในช่วงบ่ายก็ได้นะครับถ้าท่านเกรงว่าอาจจะมีผลกระทบมากอย่างเช่น กรณี เซฟวินบวกกำมะถันหรือกำมะถันในอัตราครึ่งกิโลเนี่ยเราพ่นช่วงบ่ายแล้วให้เขาพักตัวกลางคืน วันรุ่งขึ้นเขาก็จะอดน้ำต่อมาสัก2 วันหลังจากนั้นเราก็ให้น้ำ นั่นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ไปแก้ไขได้กับกรณีที่มีตาดอกปนแขนงออกมา นี่คือประเด็นที่ผมแยกให้เห็นเลยนะครับว่าแต่ละสถานะกระบวนการจัดการในการที่จะทำให้เงาะออกดอกในด้านของทางใบ ทีนี้เราก็มาดูทางระบบรากบ้าง ประเด็น ที่ท่านอาจจะนึกถึงทุเรียนนึกถึงมังคุดอย่างเงาะ เราต้องใส่ปุ๋ยไหมถ้ามันแตกใบอ่อนต้องใส่ครับ คือเราต้องเข้าใจเลยนะครับว่าเงาะเนี่ยไม่ใช่ทุเรียนไม่ใช่มังคุด เงาะเป็นพืชที่มีระบบรากลึกให้น้ำมากให้ปุ๋ยลงไปให้เท่าไหร่เขาก็บำรุงเท่านั้นบางครั้งเราอาจจะใช้13 13 21เป็นปุ๋ยคลอไรด์ต้นทุนก็จะต่ำหน่อย ท่านอาจจะเลือกอ้าวแล้วไม่ใส่สูตรเดียวเหรอมันจะต้องเป็นสูตร8 24 24หรือ9 25 25คงไม่ใช่นะครับ คือเงาะเนี่ยผมอธิบายอย่างนี้พืชบางชนิด เขาไม่ได้มีผลกระทบกับในเรื่องของคลอไรด์มากนัก และในโลกปัจจุบันเนี่ยก็ไปกล่าวร้ายให้โทษกับปุ๋ยคลอไรด์ เป็นจำนวนมากจนกลายเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบัน ในปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว น่าจะมาจาก ข่าวสารสื่อสารโลกโซเชียลเลยทำให้เรานั้นมองเป็นประเด็นว่าไอ้ตัวคลอไรด์เนี่ยเป็นศัตรูที่สำคัญแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับ มันอยู่ที่เราวิธีการใช้และการเลือกใช้เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะเลือกปุ๋ยธรรมดานะครับอาจจะเป็นสูตรเสมอก็ได้จะเป็น13 13 21ก็ได้แล้วแต่ ในด้านของอาหารเสริมที่เราควรจะให้นะครับ TK ซอย1 TK ซอย2เซอร์คอนอันนี้เป็นหลัก ที่เราจะลาดไปพร้อมกับยูเรีย 4600 เราเติมเข้าไปทุก20วันครั้งถ้าเราจะถี่ก็ประมาณ2ครั้งใน1เดือนจะดีมาก เมื่อเราเติมไป2ครั้งในเดือนแล้วเราก็จะเห็นว่าคุณภาพของใบเขาจะเร็วดี นะครับอันนี้คือทางดินกรณีของปุ๋ยอื่นๆล่ะ ผมสรุปอย่างนี้ว่า ในช่วงของใบสุดท้าย เราบำรุงไปเราใส่ปุ๋ยเคมีเราราดอาหารเสริมทางดิน ส่วนด้านของปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีเราจะดำเนินการอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่เมื่อหลังจากที่เงาะออกดอกแล้วครับเมื่อเงาะออกดอกแล้วเท่านั้นปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่จะเป็นอินทรีย์ต่างๆจะเป็นปุ๋ยค้างคาวจะเป็นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ครับท่านเลือกใส่ได้เลยตั้งแต่เมื่อหลังจากเงาะออกดอกแล้วเท่านั้น จะเป็นเวลาที่ดีที่สุด ร่วมกับปุ๋ยเคมี ท่านอาจจะถามว่าแล้วอินทรีย์เคมีล่ะก็ใส่ได้ครับแต่ถามว่าพอไหมสำหรับการไปบำรุงผลผมตอบได้เลยครับว่าไม่พอ เราก็จะต้องเสริมเติมกันภายหลัง นี่คือคำตอบกับกระบวนการที่ท่านได้สอบถามมาว่าแล้วเงาะเนี่ยเราจะจัดการอย่างไรที่จะทำให้เขาออกดอกและเราก็จะได้ผลผลิตที่ประสบความสำเร็จ ในเดือนธันวาคมคือเงาะตั้งช่อแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เขายังไม่ได้ตั้งช่อนะครับผมก็อยากจะนำเรียนว่าแล้วกรณีสูตรสำเร็จเนี่ย ซึ่งประกอบไปด้วยปุ๋ย ส่งเสริมการออกดอก73 34 62 36มีธาตุสังกะสีมีสาหร่ายมีอะมิโนมีอะโทนิกมีแคลเซียมโบรอน ปัจจัยเหล่านี้เนี่ย เป็นชุดส่งเสริมการออกดอกใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ครับท่านก็สามารถที่จะพ่นได้ทั้ง ส่วนของเงาะที่ยังไม่ได้ตั้งช่อ กับส่วนของเงาะที่ตั้งช่อแล้วเราก็สามารถที่จะปฏิบัติไปได้ในครั้งเดียวกัน เป็นเรื่องที่อยากจะทำความเข้าใจในประเด็นตรงนี้ด้วย ไม่ได้แยกนะครับ สูตรเหล่านี้เป็นสูตรบำรุงเพียงแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราเกิดการผิดพลาด คืออาจจะมีใบอ่อนแซม นั่นเป็นเรื่องของการจัดระบบใหม่คือกระบวนการควบคุมน้ำ ปรับระบบของการให้น้ำ หลังจากนั้นส่วนของทางใบเราก็อาจจะเพิ่มในส่วนของตัวฮอร์โมน NAA อย่างเช่นออกซินเข้าไปอีกสักไม่เกิน 50 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร เพิ่มปัจจัยเหล่านี้เข้าไป นอกจากกรณีที่ เราจะไป ส่งเสริมให้ ดอกสมบูรณ์ออกมา ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่ เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิต และสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้น ชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด TK ซ1และ TK ซ2อย่างละ 50 ซีซีต่อต้นต่อใบอ่อน 1 รุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
TK ซ1และ TK ซ2อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
เอาเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา 500 ถึง 800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซานสินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้สีในก้อน2,000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนก้อน2,000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนก้อน2,000 สวนฉันก็ใช้สีเนก้อน2,000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก็ต้องฝากผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ไว้กับพี่น้องเกษตรกรครับเราฟังสาระต่อกันเลยครับประเด็นสุดท้ายของสาระในวันนี้มีพี่น้องเกษตรกรถามมาว่าระหว่าง ดอกเงาะที่ออกแล้วมันแซมใบอ่อนเนี่ย ระหว่างกำมะถัน นะครับใช้กำมะถันปลิด กับในส่วนของปัจจัย ที่ หมอทุเรียนแนะนำ ในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกเราควรจะใช้วิธีไหน เรื่องนี้คำตอบก็คือพี่น้องเกษตรกรจะต้องเป็นผู้ไปดูที่ในส่วนของ ช่อดอกเงาะเลยครับ ถ้าในลักษณะของ เกิดความผิดพลาด คือถ้าเป็นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย การใช้กำมะถันปลิดเป็นเรื่องที่น่าจะปฏิบัติได้ดีกว่าแต่ณอยู่ตรงนี้เนี่ยเดือนธันวาคม ดังนั้นสูตรของการใช้ปุ๋ยใช้สารสกัดสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนอะโทนิกส่งเสริมเข้าไป กับระบบควบคุมน้ำ น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแต่ว่าในกรณีที่เราไปพบว่าในระหว่างซอกของช่อดอกใบอ่อนทำท่าจะชนะ ตรงนี้เราก็จะตัดสินใจใช้กำมะถันได้สักครั้งหนึ่งการใช้กำมะถันเนี่ย เราเข้าใจครับเมื่อหลังจากที่เราพ่นไปแล้วทิ้งน้ำไป3วันขึ้นน้ำเต็มที่ใบอ่อนที่เขาแซมอยู่ก็จะร่วงเองโดยในส่วนของจากการกระทำของเรานี่คือสาระในเช้าวันนี้ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ